สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนทุกคนครับ เมื่อนี้ก็ได้มาพบเพาะพี่น้องคือเก่าลอยไปหมด เพิ่นก็เลยบ่พอใจพระพุทธเจ้า ก็เลยใส่ให้นางนั่นละ ไปแกล้งพระพุทธเจ้า ว่าให้นางไปแกล้งพระพุทธเจ้าว่า นางพี่น้อง นี่คือคนที่ถูกแผ่นดินสูบสมัยพุทธเจ้าคนที่สว่า ดูก่อนน้องหญิง เรื่องนี้ไม่มีใครรู้ดีเท่ากับเราสองคน พระพุทธเจ้าเพิ่นเว้าซ้ำนี้ นาง แต่พระพุทธเจ้าเพิ่นก็ได้บ่ได้สะทกสะท้านหยัง เพียงแต่ เพียงแต่ ตอบกลับนางไปตกลงมาเนี่ย ชาวบ้านจะคอยหูว่านางกล่าวตู่พระพุทธเจ้า พอ ชาวบ้านหูสำนันก็แห่งได้ใจละบัดนี้ เบาด่าพระพุทธเจ้าต่างๆนานา เพราะความเสื่อของนางเนี่ยเสื่อหลายแปลงกายลงมาเป็นหนู ไปกัดเสือกที่มัด ขอนไม้น่ะให้หลุด พอกัดเสือก ในขอนไม้นั้นหลุดพี่น้อง นี่คือคนที่ถูกแผ่นดินสูบสมัยพุทธเจ้าคนที่สองเทิงฟ้าก็เลยแนมลงมาเห็นนางนะกำลัง ทำไม่ดีไม่ร้ายกับพุทธเจ้า ก็เลยให้เทวดาสองสององค์ นี่ คือบ่มารับผิดชอบเพิ่นท้องเพิ่นอยู่ เพิ่นกำลังกะท้องใหญ่จนสิคลอดแล้ว คันบอกเนี่ยได้ตั้งท้องกับพระพุทธเจ้า มื้อนั้นพระพุทธเจ้ากำลังนั่งแสดงธรรมอยู่ นางไปยืนสีหน้า มันก็บ่ได้ฮ้อนไปฮอดพระอินทร์อยู่เทิงฟ้า พระอินทร์อยู่นี่ คือบ่มารับผิดชอบเพิ่นท้องเพิ่นอยู่ เพิ่นกำลังกะท้องใหญ่จนสิคลอดแล้ว คันบ่แปลงกายลงมาเป็นหนู ไปกัดเสือกที่มัด ขอนไม้น่ะให้หลุด พอกัดเสือก ในขอนไม้นั้นหลุดแปลงกายลงมาเป็นหนู ไปกัดเสือกที่มัด ขอนไม้น่ะให้หลุด พอกัดเสือก ในขอนไม้นั้นหลุดแปลงกายลงมาเป็นหนู ไปกัดเสือกที่มัด ขอนไม้น่ะให้หลุด พอกัดเสือก ในขอนไม้นั้นหลุด ขอนไม้ที่มัดใส่ทองไว้หลุดตกลงมาแล้ว เสร็จจากนั้นล่ะแผ่นดินก็เลยเปิดรับนางไปสู่อเวจีแล้วอยู่ นะ พุทธเจ้าแสดงธรรม ว่าเพิ่นกำลังท้องใหญ่อยู่ มัวแต่มาแสดงธรรมให้สาวกฟังอยู่น้อยไปหมด เพิ่นก็เลยบ่พอใจพุทธเจ้า นี่ เดิมที่เกิดจากต้นมะขามได้พี่น้อง ที่นางก็เลยไปคบกับคน คนพาล คนพาลคือคนที่ พาลหาเรื่องหาเล่าพี่น้อง เมื่อ ก่อนไม้ที่มัดใส่ทองไว้หลุดตกลงมาแล้ว เสร็จจากนั้นล่ะแผ่นดินก็เลยเปิดรับนางไปสู่อเวจีเลยพี่น้อง นี่คือคนที่ถูกแผ่นดินสูบสมัยพุทธเจ้าคนที่สอง มันก็บริหอนไปหอดพระอินทร์อยู่ทั้งฟ้า พระอินทร์อยู่นี่ คือว่ามารับผิดชอบเพิ่นท้องเพิ่นอยู่ เพิ่นกำลังกะท้องใหญ่จนสิคลอดแล้ว คันบ่นี่ คือว่ามารับผิดชอบเพิ่นท้องเพิ่นอยู่ เพิ่นกำลังกะท้องใหญ่จนสิคลอดแล้ว คันบ่ มาทักทาย มาเว้าธรรมะให้พี่น้องฟังมือคือเก่า เมื่อก่อนก็ได้เว้าเรื่องพระเทวทัตไปเลย เดิมที่เกิดจากต้นมะขามได้พี่น้อง อีกผู้หนึ่ง ที่ถูกแผ่นดินสูบคือกัน คือนางกิจมานาวิกาพี่น้อง นางกิจมานาวิกา มาทักทาย มาเว้าธรรมะให้พี่น้องฟังมือคือเก่า เมื่อก่อนก็ได้เว้าเรื่องพระเทวทัตไปแล้ว แต่พระพุทธเจ้าเพิ่นก็ได้บ่ได้สะทกสะท้านหยัง เพียงแต่ เพียงแต่ ตอบกลับนางไปอยู่ นะ พระพุทธเจ้าแสดงธรรม ว่าเพิ่นกำลังท้องใหญ่อยู่ มัวแต่มาแสดงธรรมให้สาวกฟังอยู่น้อยไปหมด เพิ่นก็เลยบ่พอใจพระพุทธเจ้า ก็เลยใส่ให้นางนั่นล่ะ ไปแกล้งพระพุทธเจ้า ว่าให้นางไปแกล้งพระพุทธเจ้าว่า นางของ ทั้งหมดมีอยู่ห้าคนพี่น้อง มื้อนี้ซ้ำนี้ก่อน แต่พระพุทธเจ้าเพิ่นก็ได้บ่ได้สะทกสะท้านหยัง เพียงแต่ เพียงแต่ ตอบกลับนางไป มันก็บ่ได้ฮ้อนไปฮอดพระอินทร์อยู่เทิงฟ้า พระอินทร์ว่า ดูก่อนน้องหญิง เรื่องนี้ไม่มีใครรู้ดีเท่ากับเราสองคน พระพุทธเจ้าเพิ่นเว้าซ้ำนี้ นาง ก่อนไม้ที่มัดใส่ทองไว้หลุดตกลงมาแล้ว เสร็จจากนั้นล่ะแผ่นดินก็เลยเปิดรับนางไปสู่อเวจีเลย มันก็บ่ได้ฮ้อนไปฮอดพระอินทร์อยู่เทิงฟ้า พระอินทร์ว่า ดูก่อนน้องหญิง เรื่องนี้ไม่มีใครรู้ดีเท่ากับเราสองคน พระพุทธเจ้าเพิ่นเว้าซ้ำนี้ นางนี่ เดิมที่เกิดจากต้นมะขามได้พี่น้อง เมื่อพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นน่ะ ลาภสักการะของเพิ่นเสื่อมเสื่อมหายไปหมด ลาภสักการะของเพิ่นก็ลด ก้อนไม้ที่มัดใส่ท้องไว้หลุดตกลงมาแล้ว เสร็จจากนั้นล่ะแผ่นดินก็เลยเปิดรับนางไปสู่อเวจีเลย ทั้งหมดมีอยู่ห้าคนพี่น้อง นี่สำนีก่อนว่า ดูก่อนน้องหญิง เรื่องนี้ไม่มีใครรู้ดีเท่ากับเราสองคน พระพุทธเจ้าเพิ่นเว้าสำนี นางเทิงฟ้าก็เลยแนมลงมาเห็นนางนะกำลัง ทำไม่ดีไม่ร้ายกับพระพุทธเจ้า ก็เลยให้เทวดาสองสององค์ เตรียมฟืนเตรียมไฟไว้ให้ พระพุทธเจ้าเพิ่นว่าจะได้วันนี้ คันแม่นไทเฮาคือสิเถียงกันโวกเวกโวยวายแล้วเนาะ ไทเฮาสมัยสมือคันเกิดมีเหตุการณ์แปลกๆสิ่งคือสิพากันแตกตื่นเนาะ พากันไปกราบไหว้บูชาแล้วเนาะ ก่อนไม้ที่มัดใส่ท้องไว้หลุดตกลงมาแล้ว เสร็จจากนั้นล่ะแผ่นดินก็เลยเปิดรับนางไปสู่อเวจีเลยเตรียมฟืนเตรียมไฟไว้ให้ พระพุทธเจ้าเพิ่นว่าจะได้วันนี้ คันแม่นไทเฮาคือสิเถียงกันโวกเวกโวยวายแล้วเนาะ วางคือบ่ให้นางวิสาขาซอย หาเตียง ก้อนไม้ที่มัดใส่ท้องไว้หลุดตกลงมาแล้ว เสร็จจากนั้นล่ะแผ่นดินก็เลยเปิดรับนางไปสู่อเวจีแล้วอยู่ นะ พระพุทธเจ้าแสดงธรรม ว่าเพิ่นกำลังท้องใหญ่อยู่ มัวแต่มาแสดงธรรมให้สาวกฟังอยู่ที่นางก็เลยไปคบกับคน คนพาล คนพาลคือคนที่ พาลหาเรื่องหาเล่าพี่น้อง เมื่อว่า ดูก่อนน้องหญิง เรื่องนี้ไม่มีใครรู้ดีเท่ากับเราสองคน พระพุทธเจ้าเพิ่นเว้าซ้ำนี้ นาง มันก็บ่ได้ฮ้อนไปฮอดพระอินทร์อยู่ทั้งฟ้า พระอินทร์ว่าพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นน่ะ ลาภสักการะของเพิ่นเสื่อมเสื่อมหายไปหมด ลาภสักการะของเพิ่นก็ลดแปลงกายลงมาเป็นหนู ไปกัดเสือกที่มัด ขอนไม้น่ะให้หลุด พอกัดเสือก ในขอนไม้นั้นหลุดนี่ เดิมที่เกิดจากต้นมะขามได้พี่น้อง แต่นางกิจมาณวิกาเนี่ย เกิดจากต้นมะขามย้อนบ่มีพ่อแม่อบรมพร่ำสอนน่ะ พอดี แต่นางกิจมาณวิกาเนี่ย เกิดจากต้นมะขามย้อนบ่มีพ่อแม่อบรมพร่ำสอนน่ะ พอดีแล้วเนาะ จนตอนฮอดแผ่นดินสูบจนฮอดเทวทัตกลับตัวกลับใจ มื้อนี้ก็สิมาเว้าให้ฟังอยู่ นะ พุทธเจ้าแสดงธรรม ว่าเพิ่นกำลังท้องใหญ่อยู่ มัวแต่มาแสดงธรรมให้สาวกฟังอยู่น้ำพื้นเตรียมไฟไว้ให้ พระพุทธเจ้าเพิ่นว่าจะได้บัดนี้ คันแม่นไทเฮาคือสิเถียงกันโวกเวกโวยวายแล้วเนาะสอง ทั้งหมดมีอยู่ห้าคนพี่น้อง มื้อนี้ส่ำนี้ก่อนอยู่ นะ พุทธเจ้าแสดงธรรม ว่าเพิ่นกำลังท้องใหญ่อยู่ มัวแต่มาแสดงธรรมให้สาวกฟังอยู่ก็แห่งได้ใจละบัดนี้ เว้าด่าพระพุทธเจ้าต่างๆนานา เพราะความชั่วของนางเนี่ยชั่วหลายน้อยไปหมด เพิ่นก็เลยบ่พอใจพระพุทธเจ้า นี่ เดิมที่เกิดจากต้นมะขามได้พี่น้อง แล้วเนาะ จนตอนฮอด